อยู่นี้นะจ๊ะเบบีของพี่ ขอโทษนะครับ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ
เออคือ
อ๋อพนักงานใหม่ใช่ไหมครับ ไม่ต้องกลัวนะครับที่นี่ผมคุม มีอะไรให้ผมช่วยบอกได้นะครับผมชื่อชาตินะครับ
เอ้าหัวหน้า สวัสดีค่ะ
อ้าวคุณฝนวันนี้มาแต่เช้าเลยนะครับ เอ๊ หรือว่าคิดถึงผมกันแน่ครับ เฮ้ยไม่อยากเกิดมาเป็นคนหล่อเลยจริงๆเกรงว่าครั้งนี้จะทำให้คุณฝนอกหักนะสิครับ
จ้า <laughs> เออเดี๋ยวก็เข้าสายอีกหรอก อย่ามัวแต่ เออ <laughs> ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ อะไรของเขาวะบทจะไปก็ไปเลย
เออและนี่คุณไม่ไปทำงานเหรอคะ นี่ก็สายแล้วนะ
อ๋อไม่ต้องห่วงครับ ผมยังมีเวลาอีก 2-3 นาทีพอดีว่าผมเป็นคนตรงเวลานะครับ ว่าแต่ มีอะไรผมช่วยไหมครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะคะ
ครับตามสบายเลยครับ
เฮ้ยมึงมัวทำอะไรอยู่เนี่ยสายแล้วนะเดี๋ยวไปประชุมไม่ทันหรอก
ประชุม ประชุมอะไรวะ
เอ้า เออรีบเข้าไปเถอะ
ประชุม
ไม่อ่านไลน์บริษัทอีกแล้วนะเนี่ย เกือบไม่ทันแล้วไงมึง ว่าแต่ มึงมาถึงก่อนอะทำไมไม่เข้ามาวะ ทำอะไรอยู่หน้าตึกอะ
กูเจอผู้หญิงคนหนึ่งอยู่หน้าตึกเว้ย โคตรน่ารักเลยว่ะปากนิดจมูกหน่อยยิ้มทีหนึ่งโลกละลายเลยเว้ย
ว่าแต่มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ ใครเนาะที่มันทำให้พญาเสือชาติอะกลายเป็นหมาน้อยวิ่งตามหาเจ้าของได้เนี่ย
น้องฝนอย่าคิดมากนะครับ ยังไงน้องฝนก็เป็นที่หนึ่งในใจพี่เสมอ เฮ้ย มึงก็พูดเกินไป กูว่าน้องเขาน่าจะเป็นพนักงานใหม่ว่ะ เฮ้ย ดีเลย กูจะได้สอนงานเขา
หึ พนักงานใหม่เหรอวะ กูไม่เห็นรู้เลยว่าจะมีพนักงานใหม่มา จะมีก็แต่
ชาติ เดี๋ยวช่วยเอาเอกสารพวกนี้ไปไว้ที่โต๊ะเลขาท่านประธานหน่อยนะ ฉันจะเตรียมห้องประชุม เสร็จแล้วรีบตามมาล่ะ
ได้สิครับคุณโบ เดี๋ยวผมจัดการให้ เออ มึง เดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อนะเว้ย
เออ คงไม่ใช่หรอกมั้ง ถ้าอย่างนั้น มึงซวยแน่ไอชาติ
อ้าว คุณนั่นเองอ่ะ ที่แท้คุณก็เป็นเลขาคนใหม่ของท่านประธานนี่เอง มีอะไรอ่ะสอบถามผมได้เลยนะครับ ผมกับท่านประธานเนี่ยซีปึ๊กเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยนะครับผม
สี ปึ๊กเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้กันเลยทีเดียวนะครับ แค่ผมโทรกลิ้งเดียวเนี่ย ท่านประธานก็มาหาผมทันทีเลย ถ้างั้น ผมฝากเอกสารให้ท่านประธานหน่อยนะครับ
เอกสาร อ๋อ ค่ะ
ขอบคุณนะครับ อ๋อ อย่าลืมนะครับ ที่นี่ ผมคุม สวัสดีครับท่านประธาน มีอะไรกันวะ
เออนะ เดี๋ยวมึงก็รู้
อะไรวะ
ทุกคนคะ วันนี้มี
เลขาคนใหม่สิครับตบมือสิครับรออะไรล่ะครับ วันนี้กูจอง
เอาแล้วไงเพื่อนกู
สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันพลอยไพลิน แซ่ตั้งค่ะ
ฮะ แซ่ตั้ง สวยแล้ววะ
จะมาเรียนรู้งานบริหาร เพื่อรับช่วงต่อบริษัท จากคุณพ่อ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ คุณชาติคะ สงสัย ฉันต้องถามอะไรคุณอีกเยอะเลยล่ะค่ะ คุณเพื่อนซีปึก ท่านประธาน
ทำไมมึงไม่บอกกู
วันนี้มีประชุมด่วน ลูกสาวท่านประธานมา อย่าสายกันล่ะ
เออ <laughs> ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
ไม่อ่านไลน์กลุ่มอ่ะกูไม่ว่า แต่อย่างน้อยมึงก็หัดมองหน้าด้วย เหมือนพ่อขนาดเนี้ย ใครไม่รู้ก็
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ คุณผู้คุม